บางถึงที่เล่นแล้วล่ะพาเนี่ยนายที่เล่นที่ไหนเอาเล่นที่นี่ที่ยังไงล่ะพอถึงที่เล่นแล้วนี่เวลานี้ถึงที่เล่นก็โรงกงก็ไม่มีคนปลุก ก็โรงก็ปลุกก็ตั้งไปเลยนะบางไม่เห็นแล้วนะโอ้เวลานี้กดโทษฉันเห็นแล้วฉันไม่เห็นแล้วจะว่าฉันไม่เห็นไม่ได้ละ เวลานี้คนแก่แล้วฉันไม่ค่อยเห็นเพราะงั้นที่บางคนแก่คนเฒ่าแล้วก็ช่างนะบางเล่นไปดิโอ้เวลาเล่นเดี๋ยวนี้เล่นเดี๋ยวนี้จะก็ได้สิเวลานี้นั่งออกเวลานั่งจะออกไหนต้องทำเพลงทำเพลงไงฉันทำไม่เป็นนี่โอ้ฉันสอนให้
สอนให้ได้สิ
ทำแจะปรึบมึงแจะปรึบมึง
แจะปรึบมงนะแจะปรึบมงแจะปรึบมงแจะปรึบมง
ที่นี่นั่งออกแล้ว
ไหนละหนัง
นี่ไงไม่ใช่หนังนะ
อ้วนั่นหนังคนนี่วะ
หนังคนที่คนยาวาเรียกว่าหนังยาวาเหมือนกัน
นี่เอาคนออกก็คือ
อย่างนั้นสิ
เอาดีเหมือนกันออกร้องสิวะ
เอาลองที่ทำเพลงดิ
จับปรึบมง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 จับ
กรณน จันจุรักษณวงศ์ยุตปันเตเวศ
อ้วอะไรลักษณวงศ์อยู่เทเวศ
ยังไม่ได้แปลคำไทยนะ
อ๋อนี่ร้องคำแขกเลย
ยังไงนี่ จับปรึบมึง
จับปรึบมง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 
ทีนี้นางก็ออกสิ
นางเลย
นางออกนางยีซุนเจียวใจต้องออก
มีนางด้วยเลย ว่าก็ดีทีอย่างนั้น
มีนางออกสิ
เอาออกร้องสิ
เอาตีทำเพลง
จับปรึบมงจับปรึบมงจับปรึบมง
ทีนี้ว่าจาริมอจันจูจิซุนเซียวใจยุตปันโยเซ
อ้วอะไรนางอยู่ตะพานโยเส
ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วตำรามีหูฟังฉันบอกว่าร้องคำแก๊กยังไม่ได้แปลคำไทย
แล้วเมื่อไหร่พ่อมึงจะเจอกันละอยู่เทเวศคนโยเสคน
ประเดี๋ยวสิประเดี๋ยวก็ต้องเจาะกัน
จับพรึบมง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 
ที่นี่ลงก็ร้อง
ใน
โรงร้องตัวรักนวงร้อง
ร้องอีกเหรอ
ร้องเอง
เอาจับพรึบมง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 
กรณน จันจุรักษณวงศ์ยุตปันเตเวศ
อ้วไม่ไปไหนหรอกเหรอ
อัลลอฮ์ตามเพลงตนา
พรึบมงจับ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 
ทีนี้ว่าจาริมอจันจูยิซุนเจียวใจยุตปันโยเซ
อ้วนางก็อยู่ที่โยเสนี่เอง
ทีนี้ฉันบอกแล้วว่าคำแจกยังไม่ได้แปลคำใต้
จับพรึบมงจับพรึบมงจับพรึบมง
ทีนี้ในโรงก็พุทธเจ้า
พุทธเจ้า
พุทธเจ้า
มีพูดด้วย
มีพูด
ว่าดี
ทำเพลง
จับพรึบมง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 
ทีนี้เขาร้องเกี้ยวร้องเพลงเกี้ยว
เอาจับพรึบมงจับพรึบมง
กรณน จันจุรักษณวงศ์ยุทธปันเตเวศ
หมาวัดก็อยู่เทเวศที่นั่นเอง
พอยุทธเทเวศมายุทธเทเวศที่ไหน
จับพรึบมงจับพรึบมงจับพรึบมง
ว่าไก่เมียตวง สูตะบักซ้ำปึงปอเล็บล่องอาว มึงไปเปะงูซาหอ จอสิงแซ่บ่อยก็ยะ เตี้ยวจีง บ่อยเจ็กเตี้ยว ตั้งก็เจ็กเตี้ยว ขี้ผาเลี้ยว ขี้ตุ้ยเลี้ยว ขี้ถัดเลี้ยว 老兴巴戏有名，计声写，40几几徛三年巴戏无精修斋无假。今日来自新厦门，两个创相店，门ใจบ่อยก็ยะ พระลุยไทยปีกุงเท้าตีนางไอ้ถอยจุลา เนี่ย หลอกโอ้ยหลอกแค่หอมพระแพ้สีพายหลอกโอ้ยหลอกแค่หอมพระแพ้สีพายจิกมามันก็น่าใจเสียมันอยากมีเมียคุงไทยหน่อยแน่ไอ้แปะไอ้หาควัดนี่ร้องเป็นวาพาพาเตี้ย ร้องเพลงนี่มึงใครคองให้ร้องเพลงด้วยนะเว้ยนะเว้ยว่าร้องเพลงว่านึกสนุกว่าตอนร้องนิ่งๆหน่อยๆเนี่ย ไม่ปวดอะไรนะมึงใครอะไรวะเนี่ย ว่าจอปลาหีบ่อยก็ยะ ว่าชัวตวง บางอยู่วักสังปึงลงภาค เบอร์บัง153เป็นหมอขายก็ยะ แผงเร็วสูหนึ่ง ซื้อแผงหนึ่ง แถมแผงหนึ่ง ลองตีรูตะไล ลองชกรูตะไล ลองเตะรูตะไล ลองต่อยรูตะไล วะมึงลองได้จริงวะนี่ไอ้แปะ ลองรูตะไลดีวะ มึงลองได้ก็อิ่มนะเต้หาควัดพอเวียงให้เต็มรักเชียวพอพาตัวลื้อตีว่าลื้อตีต้องตีจริงๆนะว่าไม่ใช่พ่อแม่ของลื้อนะลื้อไม่ต้องเกรงอกเกรงใจว่านะลื้อตีต้องตีปุ๊เลียวให้ตายหงเลยอย่างลีนะ ว่ามึงไม่ต้องบอกไรหาวัดมึงไม่ใช่พ่อแม่กูหรอกให้ลากเลือดพอจะเวียงมึงให้เต็มเป้าใช่หาเด็ดตัวพอเวียงมึงให้สมรักเธอ เอานะเอา ก็เลี้ยวไว้ว่าพูดไทยวางก่อนว่าไอ้หานี่มึงมัวพูดอย่างนี้ก็เมื่อไหร่จะได้ตีกันแล้วว่าพาที่จะตีมึงทีมึงมัวพูดให้วางก่อนพูดให้วางก่อนอย่างนี้ก็ตายหากันหมดนะตัวชิบหายจริงไว้